ช่วงนี้นะครับก็จะเห็นกลุ่มขึ้น feed มามากมายนะครับเพื่อเรื่องระบบสุ่มทีม ซึ่งเกมนี้ผมร้อยฝ่าดาวนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ประมาณคอนต้นๆ แล้วก็มีซูพีมาคนหนึ่งนะครับ CookieLand Shop เติม
ยินดีต้อนรับสู่
RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ROV
ซึ่งกำลังร้อนแรงเลย อ่า เริ่มเกมนี้ครับสำหรับโหมดถ้วยเกมแรก คืออาทิตย์แรกอ่ะผมไม่ได้เล่นนะครับเสาร์อาทิตย์แรกผมไม่ได้เล่น ซึ่งไปทำงานต่างจังหวัดต่างจังหวัดมานะฮะ ก็เพิ่งมาว่างเสาร์อาทิตย์นี้มาครับ
Even the moon
ก็เป็นการแก้
sky
เลนของผมเนี่ยเป็นตัวฉีเลเวลสี่นี่โดนผลักนี่คือเหลืองเลย
How do you know character in the play?
แล้วก็ผมจะมี มีวิธีเล่นอันนี้สำหรับผมนะ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะขาด item ในเรื่องของ damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเป็นนักแข่งเนี่ยเขาไม่ออกกันนะ เท่าที่ดูล่าสุดนะเขาไม่ออกดาบถึกกันนะครับ ก็จะออกไปเป็นแบบแรงๆไปเลย
Ebb and
แต่ว่าเขาการเล่นเขาอะจะมีเพื่อนมาช่วย ช่วยตอดฉี่ช่วยทำนู่นทำนี่นะครับ Marja มันจะเล่นง่าย แมตช์แอดเอิร์ธเล่นอะแอดเอิร์ธชนฉี่สักอย่างอะผมนั่งดูอยู่นะครับ ก็เล่นเลนกับฉี่สบายเลย มาปั๊มเลนฉี่ แต่ถ้าใน solo rank แบบนี้ ซึ่งเป็นในโหมดถ้วยด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากที่เพื่อนจะมาช่วยนะ ปกติแล้วจะเอา flicker มาด้วยนะ อันนี้ผมจะเตรียมสู้เลย คือกดดาบดิมปุ๊บกดหัวร้อนสู้เลยนะครับ อันนี้ฉบับของผมเองนะ แต่ถ้าไต่ rank ร้อยดาว เพื่อนๆร้อยดาวกันหมดเลยอย่างเงี้ย ผมจะไม่ออกดิมนะครับ เออ <laughs> จะออกแบบนักแข่งเลย สบายๆนี่ผมต้องกันตัวเองไว้หน่อย
Form and meaning.
รองเท้า ถ้าโดนหนักอะถ้าโดนหนักนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะ มี spell อยู่สองอย่างครับ หัวร้อนกับ flicker
Form and meaning.
ฟอร์บูสมา ตอนนี้ก็เป็นระบบที่ดีนะครับ รองเท้าสามารถเลือกเอาได้
Truth and falsehood are easy to discern.
ทีมเราไม่ได้ first blood เอ้ยทุย
Yet the obsessions and
first blood
ถอย
first <laughs> blood ไปครับ
สิบ
สีมาเด้
เลือดเหลือน้อยแล้ว
อ
ถอย
ผัก
obsessed with shadow puppetry.
ไม่เข้าดีกว่าครับ ตอนนี้ผมลากมังกรออก
ถอยก่อน
ถ้าไม่เข้าผมไปแล้วนะ เข้าไปดีกว่านะครับ
I am willing to be a wanderer in the spring,
ไม่รู้อะไม่เล่น <laughs> ไม่รู้ไม่ เล่นอะ
seizing joy in time,
เคสอยู่นี่โอเคด้านล่างสี่ต่อสี่
leaving no regret.
เพื่อนมีพันนิดอยู่สบายๆครับ สี่ต่อสี่อะผมแยกคำเลยดีกว่า
An ally has been defeated.
The candlelight dim.
อืมถ้าเป็นจังซี ข้าวแดง
Dragon has been defeated.
โอ้แดงไม่ได้เอานี่แล้วกัน ตามสเต็ปของไอ้นี่เลยนะครับ
A hundred people, a thousand.
ที่มันเติมดีจังวะ
Marja รวมตัว
วายเชื่อไปโดนอย่างนี้ตายครับถอยเนี่ยฮะ จะเอายังไง ตามโซ่แรงนะครับผมก็ จะแบบดูท่าทีจะเอาไหม
In the plays performed,
เยี่ยมนี่ครับกดหัวร้อน
truth and falsehood
วิธีสู้กับฉี
easier. Colors reflect on the
โอเคตรงนี้สองตัว
ไม่ได้หรอกนะ
หมดแล้ว
Preserve form and meaning.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่างเดียวเลยอย่าโดนผลักอย่าโดนผลักเข้ากำแพงก็คือเรื่องนะครับ ชนกับฉีโดนแบบผลักกำแพงเรื่องนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ object จ้า ขอแรกๆกันไปนะครับมังกร กับ Dark Slayer ดาบสวายสวายฮาร์เดอร์โอ้ยเหลือง
An enemy has been defeated.
ไม่มีหัวร้อนนี่สู้ยากมากเลยจ้ะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะด้วย
An ally has been defeated.
สูตรนี้จะใช้ได้เฉพาะ แรงไม่สูงแล้วกันแรงประมาณ กลางๆนะ
On nights when the moon
เพื่อนๆแรงประมาณกลางๆสูตรดาบดิมอะดาบดิมปะทะ
a thousand lamps,
ฉีดาบดิมอะ
we raise the curtain to perform tales of worldly heat.
Your team has destroyed a tower.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ร้อน แม่งมี
กำลังถูกส่งออก
ใช่ครับมันมี <laughs> ลูกแก้วผมก็เลยไม่สู้ต่อนะ เช็คของมาแล้ว <laughs> อย่างนี้มันต้องเช็คของก่อนนะจ๊ะ
Now,
An ally has been defeated.
โอเคเคน
continuation in the next episode.
ป้อมเลนกลางของเรา
ถ้าพูดกันตามตรงนะเพื่อนคือทีมเราฮีโร่แม่งดีมาก
I
ไปตั้งแต่โตโร่ตัว meta เลยยุคนี้อ่าแรงสูงแบนโตโร่กันด้วยนะ ครับแล้วก็ Marja รู้กันดีแล้วครับตัว
bright as the sun, shadow
จังลีจังไรแต่ก็ โดนแก้ด้วยฉีตามด้วยปกตินะครับ
passed down.
carry ถามว่า carry เราดีไหม พูดตามตรงเลยไม่ครับ
ป้อมด้วย
ถ้าตอนดาบสายฟ้ามันโหดอยู่แต่ถ้าณตอนนี้ไม่ครับ
This three-foot-long stage is adorned. Shadow puppets turn.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมไม่มีปัญหานะ ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่มีปัญหานะครับ คุณเปลี่ยนเตรียมรองเท้าเกาะเลยแล้วกัน <laughs> มันผลักคุณแน่นอน
Old lamp.
ช่วยดู
มา ไอ้เชี่ยฟิกว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขียนจ้า โอ้โห แม่งเคนมา มันมาปั๊มกูสองสองรอบได้แล้วมั้งเคนเนี่ย คือนะตอนนี้
The candlelight
ไม่ หมดแล้ว หมดเลยฟิกเกอร์มาหนีกูด้วยสวย มาแล้วมาเติมด้วยครับ เพื่อนรักหันเหมือนกัน
Form and meaning.
บนให้ที่จริงให้คลิปตีไปเลยก็ได้ครับตรงนี้คือเคนมาปั๊มเราแล้วรอบหนึ่งมันลงไปทำด้านล่างนะครับ
Destroyed a tower.
ว่าเอาอีกป้อมก็ได้นะ ได้สองป้อมครับ
On nights when the moonlight hangs,
Your team has destroyed a tower.
we raise the curtain.
ขึ้นชื่อว่าโหมดถ้วยคือมันมันจะเอาแบบอ่าคอนเทนต์เยอะไม่ได้นะเพื่อนๆแบบว่า อาเซนก้า offlane หรือตัวอะไรเอามา offlane อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันแพ้แล้วมันแพ้เลยไง พูดตามตรงเลยผมไม่ค่อยชนะถ้วยเท่าไหร่
Turn to empty.
<laughs> จริงๆโหมดถ้วยหลังๆกูไม่ค่อยชนะเลยจริงๆท้อเลยไม่อยากเล่นเลย
Has been defeated.
ไปเล่น rank ธรรมดาดีกว่า ไม่เล่น rank ธรรมดาก็ ซี โอ วี อ่ะ ซี วี มันยังเป็นเทพแบบ เทพไต่ rank เม็ดอยู่อ่ะพวกเม็ดมันยังเซียนอยู่เว้ย นี่เลย กิ้ง
Form and
ไม่กิ้งไม่กิ้งกลับตรงนี้ครับ <laughs> เรียบร้อยคือ Marja มันแยกเก่งเพื่อนๆตัวละครมันแยกเก่งเดี๋ยว fight
ตีถอย
fight ใหญ่ไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ขึ้นดาบดีมาคือจบเลย ชงอาชีคือจบเลยคือผมไม่ตายแน่นอนครับ offlane นะตอนนี้
Destroyed.
โจมตี ฉี
แล้วก็เป็นฟอร์สฟอร์สการ์ดอ่ะโอเค จะพูดว่าคอร์สเคฟแล้ว
ฝากดู buff ฟ้าให้
แปดนาทีครับตรงนี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Performed between my feet.
An ally has been
มาเด้ไว้สองอะตรงเนี้ยนี่ดิมสู้อะดิมสู้อะเอาเด้ฟิกเกอร์หนีอะ
พี่เหลือน้อยแล้ว
อันนี้มึนนะครับเนี่ย
ฟ้าโดนขโมยด้วย
<laughs> มาตรงนี้แล้วเฮ้ย อยู่สองนะจ๊ะอยู่สองนะครับตรงนี้ อยู่สองนะจ๊ะ โอเค ถามว่าตรงนี้ก็ดึงได้ครับน่าจะปิดฉี่ได้นะดูจากแมปแล้วเคฉี่รอดนะครับ มาวะ carry ฝั่งตรงข้ามเงินเยอะนะครับ
บ้านให้ที
On nights when the moonlight hangs dim,
ถ้าเป็น carry ตัวอื่นนี่น่าจะน่าน่าน่าจะดีแล้วแต่
raise the curtain.
แต่ก็ตามนั้นนะครับคือก็เข้าใจว่าบางในเกมก็อยากเล่นตัวนู้นอยากเล่นตัวนี้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอ
ฝากดูแล
กูจริงจังปุ๊บเพื่อนกูจะจริงโจ้ทันที
Your tower has been destroyed.
เคนมา เคนมาปาจิงโกไม่ค่อยกลัวคงเคนเนี่ยเชื่อมตีเชื่อมตีสนใจด้วยตีตีตี ได้หมดอะได้หมดอะ สปับ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
เฮ้ยมันแรงขนาดที่ปิดกูได้เลยเหรอวะ
Enemy ultimate.
มาดูเพื่อนดีกว่าครับตรงนี้
An ally has been defeated.
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วลาแยกล่างด้วย โกล่าแยกด้านล่างด้วยนะครับ
ฉี
ก็คือเราเราเนี่ยรับสองแล้วมันควรจะเป็นไฟที่ สี่ต่อสามแต่ก็ตรงนี้ยังแพ้นะครับยังแพ้แล้วก็โดนด้วยโอเคครับ ตามสูตร <laughs> กูบอกแล้วหลังๆอะ
The melody
ไม่ใช่หลังซีซั่นหลังๆกูไม่เคยชนะเลยหมดถ้วยอะ
ป้อมในของเรา
กูจะเอาอ้วยจะเอาถ้วยไปไปแอคใครวะ
ถูกโจมตี
ผมพูดอย่างนี้มึงแบบ มึงตัดหน้ากูเกินไปอ่ะมึงแบบกูเข้าโชว์เลยดีกว่าวะ offlane ฝั่งมันอะหืมกูต้องออกของแก้ ออกแก้ไม่พอ
ป้อมเลนมังกรของเรา
หืม กูทำเลนนู่นนั่นนี่แต่มึงเก็บฉีตัวเดียวละกูตรงนี้ได้หมดอะ กูก็ไม่รู้จะทำงานทำยังไงแล้วบ้างเพื่อนหืมหืม offlane มันเล่นดีแล้วกูอะ หืมหืม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วแต่ มึงพูดถูกแต่ป้าแล้วไม่มึงพูดถูกโอ้โหพูดโดนใจกูมากลาวิวเอาไปสิบกะโหลก
Friends in the long.
ไม่ได้ทำไงแล้วอ่ะคนดูแบบว่า แยกอย่างต่ำเลยต้องมาหากูสองอย่างต่ำเลยนะต้องหาผมสองคือตัวเดียวฉี ถ้าพูดกันตามตรงผมก็เอาเขาไม่ได้ด้วยการกดดาบตรงดาบนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เอาเขาไม่ได้เหมือนกันเขาเอาผมยากเหมือนกัน
No regrets for the passing wind.
ในดีกว่า
ฟ้าโดนขโมยด้วย
ถ้าอยู่ในอย่างเดียวอ่ะคือโดนทำแล้วนะจะมันจะยากนะพูดตามตรงเลย ลาวิวน่าจะกลัวอ่าไอตัวแบทแมนนะครับ
Thousand all within.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กด skill สองไม่ทันก็โดน stun อยู่ดี
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ต้องแบบพวก พวกไอ้เนี่ยไอตัวด่าแครี่พวกตัวด่ามันเก่งจัดเลย มันยังพอเสมอกับไอไอกระลอกเว้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดิม ดิมปุ๊บนี่ใส่ จะสวนให้ด้วย ดิมปุ๊บใส่สวนดิมปุ๊บใส่สวน
ถอย
เพื่อนเอาดี เอาดีๆ <laughs> ลาก่อน โอ้ยก็นึกว่าจะเข้ากูแต่ได้นะ ไปกันที่อะโพคาลิปนะครับ เซตนี้ ผมจะไม่ออกมงกุฎใช่ครับผมจะไม่ออกมงกุฎ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Lions be in front of
ช่วยดู มาจ้า
Your tower has
เคลียร์เลยไปเลยเพื่อน
shadow.
Were passed down.
มีซิปคอยยัดด้วยนะเนี่ย ซิปแม่งก็เล่นดี carry แม่งก็เล่นดี off มันก็เล่นดี โอ้โห
Destroyed.
ว่าอะไรไปชนะเอากูถาม
Your tower has been destroyed.
เก้าพันสี่โห carry เงินแม่งจ๋าจัดอะดาบแดงแล้วจ๋าจัดอะ
With bamboo clothes.
ฉี่ที่ต้นทองจังหวะเลยนะ
Destroyed a tower.
Three foot long stage is adorned.
มงกุฎไม่ ออกครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยจะเป็น
Shadow hath
Staff of No นะครับซึ่งออกไกอาร์ Standard สู้กันหนึ่งหนึ่งต้องออก Staff of No นะครับ ถ้าไม่ออกอะออกเป็น เมดลบหรือว่าผ้าคลุมเขียวพอแล้ว อย่างนี้สิบสามเอาดี เฮ้ยบวกไหมเพื่อน
Enemy onslaught. Enemy double kill.
กูจะทำเลนสูงมาใกล้สิบสี่นาทีละ
Defeated.
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอเค มึงเอาเถอะป่ะเอ้ยเอาเถอะถ้วยอ่ะกูไปดีกว่า นอน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กูท้อ ฆ่ากูเลย เอากูไปเลย ดาวเอ้ยถ้วยอ่ะ โหมดที่แม่งหัวร้อนที่สุดนะ ซี วี ไม่ใช่ ซี วี มันจะมีคนเก่งเม็ดทรงเม็ดส้มหรือว่าแรงเนี่ยธรรมดาอาจจะมีคนที่ เล่นไม่ดีบางตาผมก็เล่นไม่ดีในบางตามันยังพอไปถูๆไถ่ๆเนี่ยโหมดถ้วยแม่งแบบ
The beauty blushes. Her face is
ชิ
red. In my spare
กูต้องมาออกของกันเพื่อไม่ให้กูตายใน offlane เพราะว่า โอเค โอเค สี่ร้อยดาวโอเคเจ็ดห้าโอเคกูเปิดให้ดูทุกคนเลยอ่ะสองอ่ะห้าสิบอ่ะเออ แม่ง